พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เป็นสิทธิของฉัน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับ พันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวนะครับมีความรู้สึกขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านได้กรุณามอบหนังสือพลังประจำวันขององค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์ประเทศไทยในฉบับ191ซึ่งเป็นช่วงของเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมเป็นฉบับสุดท้ายของปี 2022 นี้นะครับ เราได้รับมาจำนวนหนึ่งพร้อมที่จะมอบเป็นอภินันทนาการให้กับคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ท่านได้ให้การสนับสนุนและมีส่วนในการอธิษฐานเผื่อพันธกิจของเราและได้ติดตามรับฟังรายการนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับเราอยากจะมีหนังสือนี้อภินันทนาการให้กับท่านนะครับเพียงแต่ท่านได้ส่งชื่อที่อยู่ของท่านเข้ามาใน LINE ของรายการของเรานะครับซึ่งผมได้ขึ้น ID LINE แล้วก็ได้ขึ้น QR Code นะครับที่จะให้คุณผู้ฟังได้มีโอกาสสแกนแล้วก็เพิ่มเพื่อนของทาง LINE ของรายการเราเข้ามานะครับคุณผู้ฟังที่สนใจอยากจะได้รับหนังสือ บทภาวนาธรรมพลังประจำวันฉบับ191ฉบับสุดท้ายของปี 2022 นี้กรุณาพิมพ์ชื่อที่อยู่ของท่านให้ชัดเจนส่งเข้ามาในไลน์นี้นะครับ และก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งไปหากว่าท่านใดที่ได้ส่งเฉพาะที่อยู่มาไม่ได้ส่งชื่อนามสกุลมาผมขอสงวนสิทธิ์ที่จะไม่ส่งให้นะครับขอกรุณาตรวจสอบด้วยนะครับเพราะว่าทางเรานี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็มีภารกิจมากมายที่ต้องดูแลเรื่องราวหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเราไม่อาจที่จะส่งของไปให้กับท่านแล้วก็มีการตีกลับมาเหมือนกับฉบับก่อนๆนะครับดังนั้นขอท่านส่งชื่อ ที่ชัดเจนชื่อนามสกุลนะครับที่อยู่ที่ชัดเจนมาให้เราถ้าส่งข้อมูลมาไม่ชัดเจนเราก็จะสงวนสิทธิ์ไม่ส่งไปให้เพราะว่าเสียดายของนะครับจะมีการตีกลับมานะครับแล้วก็ท่านที่ส่งชื่อที่อยู่เข้ามาขออย่าเป็นการถ่ายหน้าปกซองอื่นๆมาให้นะครับเพราะว่ามันจะยุ่งยากสำหรับเราที่จะต้องมาพิมพ์เป็นตัวอักษรปริ้นออกมาอีกรอบหนึ่งจะยุ่งยากมากเลยนะครับดังนั้นรบกวนท่านที่จะกรุณานะครับอำนวยความสะดวกให้กับเราโดยการพิมพ์ชื่อที่อยู่ของท่านเป็นตัวหนังสือในโทรศัพท์ของท่านส่งมาให้กับเราอย่างนี้นะครับหากว่าท่านไม่ได้ส่งมาเป็นการเขียนชื่อที่อยู่มาและก็ไม่ส่งรายละเอียดมาชัดเจนทางเราขอสงวนสิทธิ์ที่จะไม่ส่งให้กับท่านนะครับท่านก็พิจารณาดูว่าท่านได้ทำตามกติกาไหมนะครับเรามีหนังสือจำนวนจำกัดที่จะส่งให้กับท่านและมีพี่น้องจำนวนหนึ่งได้แจ้งชื่อที่อยู่ที่ถูกต้องชัดเจนมาแล้วนะครับตอนนี้ของก็ยังพอมีอยู่นะครับรีบส่งชื่อที่อยู่มาให้กับเราทางไลน์ของรายการเรานี้นะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้ที่เราจะมาศึกษาด้วยกันนะครับเราจะข้ามจากพระธรรมมัทธิวบทที่15หยุดพักไว้ที่ตรงนั้นนะครับแล้วเราจะข้ามมาศึกษาในพระธรรม1โครินธ์นะครับซึ่งในช่วงนี้เราจะเรียนรู้กันตั้งแต่บทที่9ไปจนถึงบทที่16เลยนะครับ คุณผู้ฟังครับผู้เขียนบทสำรวจและใคร่ครวญในช่วงนี้คืออาจารย์สตีฟและอาจารย์อาลีวอร์ตันนะครับท่านได้มีโอกาสนำข้อคิดเหล่านี้มาแบ่งปันให้กับเราเป็นมุมมองสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับการเป็นคริสเตียนในเมืองโครินธ์ในศตวรรษที่หนึ่งนั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก ในฐานะที่เมืองนี้เป็นเมืองท่าที่สำคัญนะครับ ดังนั้นเมืองโครินธ์จึงเป็นเสมือนหม้อใบใหญ่ที่หลอมรวมวัฒนธรรมที่หลากหลาย และมุมมองทางศาสนาที่หลากหลายเข้าด้วยกัน และในเมืองนี้นะครับเต็มไปด้วยพระวิหารสำหรับสักการะบูชาเทพเจ้าต่างๆมากมาย ซึ่งก็ยังมีวิหารหลายแห่งนะครับที่ในสมัยนั้นมีอยู่ตอนนี้ก็ยังปรากฏคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีหลายแห่งด้วยนะครับ ผู้คนจากพื้นเพที่หลากหลายหลายวัฒนธรรม ได้มารับเชื่อเป็นคริสเตียนในเมืองนี้นะครับ มีทั้งชาวยิวชาวโรมันชาวกรีกชาวแอฟริกาเหนือ ในกลุ่มนี้ก็มีทั้งกลุ่มคนที่มีฐานะร่ำรวยคนยากจน กลุ่มคนที่เป็นไทย กลุ่มคนที่เป็นทาสทั้งผู้หญิงผู้ชายและเด็กนะครับ ซึ่งจากประวัติศาสตร์นั้นอาจารย์เปาโลได้ใช้เวลาไม่น้อยกว่า18 เดือนในการเสริมสร้างคริสตจักรนี้นะครับซึ่งเราสามารถไปดูได้ในพระธรรมกิจการบทที่18นะครับ อาจารย์เปาโลนะครับถูกพวกยิวกดดัน ในการทำงานในขณะที่ ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ที่นี่เพราะว่าคนยิวบางคนที่มาเป็นผู้เชื่อพระเยซูในช่วงเวลานั้นนะครับมีทั้งคนที่ยังยึดติดกับวัฒนธรรมเดิมความเชื่อเดิมและก็ไม่เข้าใจ วิธีการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่อาจารย์เปาโลได้สอนได้วางแบบอย่างเอาไว้พวกเขาก็ยังยึดติดหลายเรื่องจึงทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งเกิดความกดดันในการอยู่ร่วมกันในการก่อตั้งคริสตจักรที่นั่นนะครับ ผู้เชื่อชาวโครินธ์นั้นมีคำถามมากมายเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตที่จะเป็นผู้ติดตามพระเยซูในบ้านเมืองที่มีสภาพความเป็นอยู่แบบนี้นะครับ ดังนั้นพวกเขาจึงได้เขียนจดหมายไปหาเปาโลเพื่อที่จะขอคำแนะนำจากท่าน ซึ่งเราจะพบในพระธรรม1โครินธ์บทที่7นะครับ ซึ่งเมื่อเราได้อ่านไปถึงคำว่า เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง นั่นก็คือการที่อาจารย์เปาโลกำลังตอบคำถาม ยก คำถามมาจากจดหมายของพวกเขานะครับ และอาจารย์เปาโลยังได้ยินข่าวจากผู้ที่มาเยือนเมืองนี้ว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งมีการแตกแยกกันในคริสตจักรนะครับซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรม1โครินธ์บทที่1นะครับ ข่าวคราวที่อาจารย์เปาโลได้รับและจดหมายจากพี่น้องในเมืองโครินธ์ ทำให้อาจารย์เปาโลมีความร้อนใจนะครับจึงรีบเขียนจดหมายฉบับนี้ มาเพื่อที่จะ แก้ไขคลี่คลายอธิบายปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองโครินธ์ในคริสตจักรที่เมืองโครินธ์และพยายามที่จะสอนพวกเขาในเรื่องราวที่ถูกต้องนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับเราอาจจะแบ่งพระธรรม1โครินธ์นี้นะครับออกเป็น2ตอนนะครับในตอนหลังครึ่งหลังของจดหมายฉบับนี้ก็เป็นเหมือนกับการตอบคำถามของพี่น้องชาวเมืองโครินธ์ แต่อย่างไรก็ตามนะครับอาจารย์เปาโลก็ยังไม่ยอมปล่อยผ่านประเด็นเรื่องความแตกแยกของพวกเขาที่ได้ปรากฏอยู่ในครึ่งแรกของจดหมายนะครับอาจารย์เปาโลได้หนุนใจท้าทายให้พวกเขาได้ปรับเปลี่ยนมุมมองเสียใหม่ โดยให้มุ่งไปที่พระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นหัวใจหลักของความเชื่อของพวกเขา มีเพียงพระกิตติคุณเท่านั้นที่จะสามารถหลอมรวมเขาที่มีความหลากหลายที่มีความขัดแย้งที่มีความแตกต่างกันนั้นให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้นะครับและนั่นจะทำให้พวกเขาทุกคนพูดและใช้ชีวิตติดตามพระเยซูคริสต์ไปในทิศทางเดียวกันในฐานะผู้เชื่อสาวกที่ติดตามองค์พระเยซูคริสต์ในเมืองโครินธ์ที่เต็มไปด้วยความท้าทายแห่งนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับ ในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับจากพระธรรม1โครินธ์ในบทที่9นะครับข้อ1จนถึงข้อที่18มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับ พระธรรม1โครินธ์บทที่9ข้อ1ถึงข้อที่18มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ สิทธิของอัครทูต ข้าพเจ้ามีเสรีภาพไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้าเป็นอัครทูตไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้าเห็นพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วไม่ใช่หรือ ท่านทั้งหลายเป็นผลงานของข้าพเจ้าในองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่หรือ ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นอัครทูตในสายตาของคนอื่น ก็ต้องเป็นอัครทูตในสายตาของท่านทั้งหลาย เพราะพวกท่านคือตราแห่งอัครทูตของข้าพเจ้าในองค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าใครไต่สวนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะขอกล่าวแก้ว่า เรามีสิทธิ์กินและดื่มไม่ใช่หรือ เรามีสิทธิ์พาพี่น้องซึ่งเป็นภรรยาไปด้วยเหมือนอย่างบรรดาอัครทูตอื่นๆน้องๆขององค์พระผู้เป็นเจ้าและเคฟาสไม่ใช่หรือ เฉพาะข้าพเจ้าและบารนาบัสเท่านั้นที่ไม่มีสิทธิ์เลิกทำงานหาเลี้ยงชีพหรือ ใครบ้างที่เป็นทหารด้วยค่าจ้างของตัวเอง ใครบ้างที่ทำสวนองุ่นและไม่กินผลองุ่นในสวนนั้น ใครบ้างที่เลี้ยงฝูงแกะและไม่กินน้ำนมของฝูงแกะนั้น ข้าพเจ้ากล่าวอย่างนี้ตามวิสัยของมนุษย์หรือ ธรรมบัญญัติก็กล่าวอย่างนี้ด้วยไม่ใช่หรือ เพราะว่าในธรรมบัญญัติของโมเสสมีเขียนไว้ว่า อย่าเอาตะกร้อครอบปากวัวเมื่อมันกำลังนวดข้าวอยู่ พระเจ้าทรงเป็นห่วงวัวหรือ พระองค์ตรัสเพื่อเราโดยเฉพาะไม่ใช่หรือ ข้อความนั้นเขียนไว้เพื่อเรา แสดงว่าคนที่ไถนาสมควรจะไถด้วยความหวังและคนที่นวดข้าวก็สมควรจะนวดด้วยความหวังว่าจะได้รับประโยชน์ ถ้าเราหว่านปัจจัยฝ่ายจิตวิญญาณให้แก่พวกท่านแล้วจะมากไปหรือที่เราจะเกี่ยวปัจจัยฝ่ายกายจากท่าน ถ้าคนอื่นมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์จากท่านทั้งหลายเราก็มีสิทธิ์ยิ่งกว่านั้นอีกไม่ใช่หรือ แต่ถึงกระนั้นเราก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้เลย แต่เรายอมทนทุกอย่างเพื่อเราจะไม่วางสิ่งกีดขวางใดๆต่อข่าวประเสริฐของพระคริสต์ ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกที่ทำงานต่างๆของพระวิหารก็กินอาหารของพระวิหาร และพวกรับใช้ที่แท่นบูชาก็รับส่วนแบ่งจากเครื่องบูชานั้น ทำนองเดียวกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสั่งไว้ว่า คนที่ประกาศข่าวประเสริฐควรได้รับการเลี้ยงชีพด้วยข่าวประเสริฐ แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ใช้สิทธิ์เหล่านี้เลยและข้าพเจ้าไม่ได้เขียนเช่นนี้เพื่อให้เขาทำอย่างนั้นกับข้าพเจ้า เพราะว่าข้าพเจ้ายอมตายดีกว่าที่จะให้ใครทำลายเหตุแห่งการอวดของข้าพเจ้า เพราะว่าถ้าข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐข้าพเจ้าก็ไม่มีเหตุที่จะอวดได้เพราะว่าข้าพเจ้าจำต้องทำและถ้าไม่ประกาศวิบัติจะเกิดกับข้าพเจ้า เพราะถ้าข้าพเจ้าประกาศด้วยความสมัครใจก็จะได้บำเหน็จแต่ถ้าไม่สมัครใจภารกิจนี้ก็ส่งมอบให้แล้ว แล้วบำเหน็จของข้าพเจ้าคืออะไร ก็คือว่าในการประกาศข่าวประเสริฐนั้น ข้าพเจ้าประกาศโดยไม่คิดค่าจ้างเพื่อจะไม่ต้องใช้สิทธิ์ในข่าวประเสริฐเต็มที่ จบพระธรรม1โครินธ์บทที่9ข้อ1ถึงข้อที่18คุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 8 นั้น อาจารย์เปาโลได้แตะประเด็นเรื่องการรับประทานเนื้อที่ถูกถวายกับรูปเคารพ เปาโลหนุนใจให้คริสเตียนชาวเมืองโครินธ์ที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณมากกว่าอย่ากระทำในสิ่งที่จะเป็นหินสะดุดแก่คริสเตียนที่อ่อนแอกว่า แต่ให้ยอมสละอิสรภาพของตนในการรับประทานเนื้อนั้น ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของผู้ที่รู้สึกสะดุดจากการกินเนื้อดังกล่าวซึ่งเราจะพบในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 8 นะครับ สำหรับพระธรรม1โครินธ์บทที่ 9 ตอนนี้ เปาโลได้ใช้สิทธิในฐานะอัครทูตเพื่ออธิบายเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับในข้อที่ 12 นั้น อาจารย์เปาโลบอกชัดเจนว่าถึงแม้ว่าท่านจะมีสิทธิที่จะกระทำได้ แต่ท่านไม่ดึงดันที่จะใช้สิทธิของท่านเองนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการกีดขวางพระกิตติคุณของพระเยซูนะครับ คุณผู้ฟังครับลักษณะในการอธิบายเหตุผลเรื่องนี้แบบนี้นะครับเป็นการแสดงถึงว่าอาจารย์เปาโลอยู่ในสถานะ พวกที่มีความเชื่อที่เข้มแข็งเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคริสตจักรในเมืองโครินธ์ที่ยังเหมือนกับเป็นเด็กเหมือนกับเป็นพวกที่มีความเชื่อที่อ่อนแอกว่าท่านนะครับ ซึ่งในพระธรรมตอนนี้เราได้เห็นอาจารย์เปาโลได้อ้างอิง3เรื่องนะครับเพื่อจะสนับสนุนการให้เหตุผลของอาจารย์เปาโลเรื่องสิทธิของการเป็นอัครทูตของท่านในการที่จะได้รับการดูแลจากพี่น้องในเมืองโครินธ์หรือจากผู้ที่อาจารย์เปาโลได้สร้างขึ้นมานะครับในเหตุผลแรกอยู่ใน1โครินธ์บทที่9นะครับในข้อที่9อาจารย์เปาโลได้ยกข้อพระคำที่กล่าวว่าอย่าเอาตะกร้อครอบปากวัวเมื่อมันกำลังนวดข้าวอยู่ นี่ความหมายก็คือว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่ไม่ให้วัวกินข้าวนะครับแต่เป็นความหมายว่า พระเจ้ากำลังอธิบายว่าคนที่มีส่วนในการนวดนั้นก็สมควรที่จะได้รับสิ่งที่เขากระทำเขามีความหวังใจในการดีหรือในผลจากการนวดข้าวในการทำงานของเขาในทำนองนั้นนะครับ แล้วอีกข้อหนึ่งใน บทเดียวกันนะครับ1โครินธ์บทที่9ข้อ13ที่อาจารย์เปาโลได้ยกมาว่าท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกที่ทำงานต่างๆของพระวิหารก็กินอาหารของพระวิหารและพวกรับใช้ที่ท่านบูชาก็รับส่วนแบ่งของเครื่องบูชานั้น และอีกข้อหนึ่งในข้อที่14นั้นอาจารย์เปาโลได้กล่าวว่าทำนองเดียวกันองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสั่งไว้ว่าคนที่ประกาศข่าวประเสริฐควรได้รับการเลี้ยงชีพด้วยข่าวประเสริฐ คุณผู้ฟังครับนี่เป็นสิ่งที่ชัดเจนนะครับที่อาจารย์เปาโลยกขึ้นมาเขียนนั้นไม่ใช่เขียนเพื่อที่จะทำให้ชาวโครินธ์มีความรู้สึกผิดในการที่พวกเขาไม่ดูแลเปาโลนะครับแต่สำหรับอาจารย์เปาโลนั้นการเทศนาสั่งสอนเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถเลือกที่จะทำหรือไม่ทำนะครับเขาทำแบบนี้เพื่อตอบสนองการทรงเรียกของพระเยซูในชีวิตของเขาเท่านั้น อาจารย์เปาโลสรุปเหตุผลของอาจารย์เองในข้อที่18นะครับเอาไว้ว่า แล้วบำเหน็จของข้าพเจ้าคืออะไร ก็คือว่าในการประกาศข่าวประเสริฐนั้นข้าพเจ้าประกาศโดยไม่คิดค่าจ้างเพื่อจะไม่ต้องใช้สิทธิ์ในข่าวประเสริฐเต็มที่ ขอบคุณพระเจ้านะครับจากเรื่องนี้ทำให้เราคิดถึงว่าการทำงานรับใช้พระเจ้านั้นนะครับถ้าเราใช้ค่าจ้างหรือผลตอบแทนหรือสิ่งที่เราคาดหวังจะได้รับนั้นมาเป็นตัวตั้ง การที่เรากระทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะเข้าสู่ระบบเหมือนการทำงานเหมือนกับเป็นลูกน้องเป็นเจ้านายเป็นผู้ที่ว่าจ้างและผู้ที่รับจ้างแต่ว่าการรับใช้พระเจ้าแบบที่อาจารย์เปาโลยกขึ้นมานี้อาจารย์เปาโลพูดได้เต็มปากถึงแม้ว่าท่านมีสิทธิ์ในการที่จะได้รับการเลี้ยงดูการเอาใจใส่เพราะผลงานหรือจากงานที่ท่านกระทำนั้นแต่ท่านบอกว่าท่านไม่รับเพราะว่าท่านมีความจำเป็นที่จะต้องกระทำพันธกิจของพระเจ้าถ้าไม่ทำแล้ววิบัติจะเกิดขึ้นกับท่านท่านมิได้ต้องการแสวงหาค่าตอบแทนสิทธิต่างๆที่จะได้จากน้ำมือมนุษย์แต่ท่านแสวงหาบำเหน็จที่ได้จากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่านสวัสดีครับ
เราเป็นคนทำงานของพระเจ้า พระองค์ยินดีร่วมงานกับเรา ช่วยนำวิญญาณที่หิว กระหายไปช่วยคนให้รอดพ้นอาบายวิญญาณดวงเดียวมีค่าล้ำเลิศ นำมาถวายแด่ผู้ประเสริฐคือพระบิดาผู้ได้ประทานพระบุตรไถ่โทษให้พ้นจากมาร ไปเธอไปยังโลกกว้างใหญ่ รอพระองค์ทรงเรียกชัย ไปทำการทุกคนวันนี้ถ้าช้าเวลาไม่มี วันและคืนไม่คอยใครเลย เดือนและปีล่วงไปอย่าเฉยรีบไป รีบไป รีบไปนำวิญญาณเรานำวิญญาณไม่ยอมท้อถอย ทำตามบัญชาไม่ต้องรอคอย ไม่ย่อท้อแต่สัตย์ซื่ออดทนเพราะพวกเรามีอยู่แต่น้อยคน ธงไม้กางเขนโบกปลิวสาวาย ช่วยกู้วิญญาณให้รอดจากตายพระสุรเสียงตรัสสั่งบอกชี้ว่าให้เราไปทำงานวันนี้ ไปเธอไปยังโลกกว้างใหญ่ รอพระองค์ทรงเรียกชัย ไปทำการทุกคนวันนี้ถ้าช้าเวลาไม่มี วันและคืนไม่คอยใครเลย เดือนและปีล่วงไปอย่าเฉยรีบไป รีบไป รีบไปนำวิญญาณ วันคืนเดือนปีไม่รอคอยท่าไม่รู้เมื่อไรจะสิ้นชีวา จงรีบแบบเขียวไปทำการเขียวเสร็จแล้วรับมงกุฎแน่ทีเดียวทำไมจึงรอโลกหลีกอยู่ช้า คนกำลังตายทุกวันเวลาไปเฝ้าพระเจ้าด้วยมือเปล่าหรือไม่นำวิญญาณอื่นถวายหรือ ไปเธอไปยังโลกกว้างใหญ่ รอพระองค์ทรงเรียกชัย ไปทำการทุกคนวันนี้ถ้าช้าเวล ไม่มี วันและคืนไม่คอยใครเลย เดือนและปีล่วงไปอย่าเชย รีบไป รีบไป รีบไปนำวิญญาณ